รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยถ้าเกิดชาติไหนก็ไทยด้วยกัน สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกแล้วครับกับรายการคุยสบายสบายสไตล์พ่อใหญ่จูหวานจ๋อย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งหนึ่งทริปนะที่มีแขกรับเชิญวันนี้เป็น เดี๋ยวนะ วันนี้เป็นสาวสวยนะครับ ที่ก๊อปปี้ได้หลายหลายหลายคนร้องเสียงได้หลายรูปแบบวันนี้เป็นเป็นเป็นดาราศิลปินที่กำลัง ฮอตที่ในเทคในผับมาก เป็น ก๊อปปี้ทั้ง สกแตน ปานปานแล้วอีกอันอีกอันหนึ่งอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราคุยเขานะครับเขากับน้องเจ้า ชื่ออะไรเดี๋ยวถามมาดูครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีลูกเออครับ
ค่ะ
เออพ่อใหญ่ก็ยังยังไม่รู้ว่าน้องน้องชื่อชื่อชื่ออะไร
ชื่อเฟอร์นิเจอร์แคมป์ค่ะ
ชื่อชื่อเฟอร์นิเจอร์แคมป์
ค่ะ
เออเอาเขาชื่อเพราะลูกนะเออเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยอย่างหลายๆอย่างกับที่ผู้หญิงคนนี้ที่
ค่ะ ไหวไหมคะ
ไม่ไหวลูกเดี๋ยวเรานั่งก่อนลูกนั่งนั่งนั่งกันเออ
ก็ดี
ครับผมก็เราจะมาคุยการก๊อปปี้ของของสาวคนนี้ซึ่งทำได้หลายอย่างมีหลายศิลปินที่เขาก๊อปปี้ตอนนี้แล้วก็น้องก๊อปปี้ใครมา
ค่ะ ค่ะ ก็มีเอ่อ กะปิจริงๆตอนนี้ที่ทรงที่แต่งตัวมานี่ก็ไหวไหวไหมคะ
โอ้โหพ่อพ่อไปลูก
เดี๋ยว ก็มีเจนนิเฟอร์คิมนะพี่พี่เจนนิเฟอร์คิมนะคะพี่คิม
เจนนี่เฟอร์คิมพ่อพ่อใหญ่ลูกพ่อใหญ่พ่อใหญ่จู
พ่อใหญ่นะคะ
พ่อใหญ่เจนนี่เฟอร์คิม
พ่อใหญ่ไหวไหมคะ
เอาว่าไหวลูก
นะ ก็มีสาวปานนะคะแล้วก็มีตั๊กแตนชลดามีหลายคนนะคะ
หลายหลายคนลูกนะแล้วแล้วช่วงนี้ลูกมีงานเยอะไหมลูก
แล้วแต่เขา ก็ก็เยอะค่ะงานเยอะเกือบเกือบทั้งเดือนเลยค่ะ พ่อใหญ่คะ ไหวไหมคะ
โอ้ พ่อพ่อไหวอยู่กัน เออแล้วงานเดินสายตอนกลางคืนตลอดเลยลูก
ใช่ค่ะตอนคืนส่วนใหญ่ตอนกลางคืน
เอาแล้วเราขับรถขับรถเองก็ไม่รู้
ไม่ขับค่ะขับไม่เป็นมีคนขับรถให้ค่ะ
โอ้ดีดีลูกเวลาเราทำงานเราจะไปขับรถเอง
ค่ะ
มันอันตรายนะ
ค่ะ
แล้วแล้วเวลาเราร้องเพลงเราเรียนเสียงเขาลูกคนดูเขาเขารู้สึกไงกับเรา
ก็เราก็พยายามทำเต็มที่นะคะพ่อใหญ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
หมอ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 
Okay. Okay. Yeah.